มัดรวมรุ่นกระเป๋าทรง tote ที่ทั้งใส่ iPad ได้ ใส่ Notebook ได้ แถมยังลด 15%ทุกใบ คลาสสิก 62 กระเป๋าทรง tote แฟชั่นยอดฮิตที่มาพร้อมฟังก์ชันครบครัน ด้วยช่องเก็บของถึง 16 ช่อง ไม่ว่าจะเป็นช่องล้วงอเนกประสงค์ ช่องซิป safety ช่อง cosmetic และยังใส่ iPad 10.2 นิ้ว และ Notebook 14 นิ้วได้ด้วยนะคะ ราคาเต็ม 2,790 บาท ลดเหลือ 2,372 บาท คลาสสิก 75 กระเป๋า Carry On Tote สามารถรูดซิปด้านหลังกระเป๋าและสอดเข้ากับคันชักกระเป๋าเดินทาง ก็ทำให้สะดวกมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังใส่เสื้อผ้า iPad หรือ Notebook 14 นิ้วได้สบายๆ ราคาเต็ม 2,990 บาท ลดเหลือ 2,542 บาท คลาสสิก 39 กระเป๋า tote oversize ด้วยฟังก์ชันจัดเต็มถึง 23 ช่องจัดเก็บ กระเป๋าใบนี้สามารถจุของได้เหมือนกับยกบ้านทั้งหลัง สามารถใส่ iPad 10.2 นิ้ว และ Notebook 14 นิ้วได้ค่ะ ราคาเต็ม 2,890 บาท ลดเหลือ 2,457 บาท คลาสสิก 106 Story Tote ใบเดียว ตอบโจทย์ทุก story ช่องจัดเก็บอัจฉริยะถึง 17 ช่อง ช่องซิปหลักกว้าง จุได้ทั้งเอกสาร A4 iPad 10.2 นิ้ว หรือ Notebook ขนาด 14 นิ้วก็เอาอยู่ ราคาเต็ม 2,790 ลดเหลือ 2,372 บาท คลาสสิก 107 Smart Tote เปลี่ยนโหมดได้จริงใน 2 วิ โหมดสะพายไหล่ให้ feel working woman คล่องตัว โหมด crossbody สบายๆสำหรับวันชิลๆ และแน่นอนว่าใส่ได้ทั้ง iPad 10.2 นิ้ว และ Notebook 14 นิ้วเลยค่ะ ราคาเต็ม 2,990 ลดเหลือ 2,542 บาท Flash Sale เคลียร์โกดังรอบนี้เหลืออีกแค่ 2 วันเท่านั้นนะคะ Hadara ลด 15%ทั้งแบรนด์ เล็งใบไหนไว้รีบมาช็อปกันเลย